What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow.
นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ่อปลาที่เรียบร้อยแล้วบ่อปลาแล้วนี่คือบ่อปลาที่เราจะตกฝั่งนี้ด้วยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามกูก่อนคือขายให้คนเจ้าของบ่อได้ตกไปขายอีกทีอ่ะแล้วก็มีแบบตกแล้วก็เอาไปเองอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปหากูกันนะครับแม่แล้วกุฏิอ่ะเราจะไปหากุฏิตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบแล้วกุฏิค่าตกมันเท่าไหร่นะ
บาท
ค่าตกสี่สิบบาท
ไม่เกินสิบนาทีหรอก เดี๋ยวมันก็มาเพราะปลาเขาปล่อยเยอะมันคุ้มไหมคุ้ม คุ้ม แต่ถ้าไปขายในตลาดโลนโลนึงมันแปดสิบกว่าบาทแต่เขาไปขายถูกกว่านี้ได้เขาขายเจ็ดสิบห้าก็ได้ เออมันยังได้กำไรอยู่อ่ะ เออเขารับมาถูกแล้วเขากล้าขายเหมือนเราไหมล่ะเขาก็ไม่กล้าขาย ที่ถ้ามีอ่ะขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้อะดี
ตกได้เนี่ยใหญ่สุดเนี่ยกี่โล
หกโลพันเป็นพันก็มี อย่างเช่น เออ ได้เช่นดอกนี้ อย่างเช่นดอกนี้
ไหนแพงสุดกี่บาท
ดอกนี้แพงที่สุด
ให้ทายกี่บาทอยู่ดี
ร้อยห้า
สองสองร้อยแปดสิบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยแค่นี้เจ็ดร้อย
อืมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
หาอะไร
ไม่รู้เอาอะไรอ่ะติเล็ก
เหยื่อตกปลา
เอาอะไรเป็นเหยื่อ
ลำ อันนี้มะพร้าวคั่วอาหารปลาดุกป่นชิ้น
แกะเปลือกมาปะ
แกะหมดแล้วเป็นชิ้น
อ๋อ
ใช่ใช่มีเนี่ยพวกตะกั่วพวกเบ็ดอยู่ในนี้หมด
เอาปล่อยไปเลยอ่ะ
ไม่มองในกล้อง
อันนี้ตัววางคันเบ็ด อันนี้เชือกไว้
ก่อนเยอะกว่ายูทูบเบอร์
เอออุปกรณ์เยอะกว่ายูทูบเบอร์อีก
คืออะไรไม่รู้จะได้กินข้าวปลาแรงมากมีแล้วใหม่เราแล้วก็โปรพดุงพลังมากเดินมาอีกไหมไม่รู้เดินไปดู
แล้วทุกคนนะครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็ได้ผสมอาหารปลาใช่ไหมมีกระมะพร้าวเอ้ยอะไรนะเอออะไรสักอย่างสีเขียวสีน้ำตาลสีขาวผสมกันแล้วก็คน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 
นี่
นี่คืออะไรประเด็นที่เราคุยกันใช่ไหม
ใช่ เนี่ยทุ่น
แล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับมันกำลังใส่ทุ่นเห็นไหมมันจะเป็นเอ็นแล้วก็แบบดึงอะไรสักอย่างของอันนั้นมันติดกันแล้วก็ให้ทุ่นอยู่ตรงกลางมันแบบเป็นการล็อกอะไรนี้ก็เป็นที่ว่างที่ว่างไว้ตกปลานะครับนี่นี่นี่แล้วตอนนี้กุฏิเราก็เอาเชือกพันกับสาอะไรนะเอาเชือกพันกับเบ็ดตกปลาเวลาแบบเวลาปลามันดึงแรงใช่ไหมแล้วก็ปล่อยไปเลยเพราะว่างั้นแบบเบ็ดมันหักเปล่าๆแต่ว่านี้เราก็แบบปล่อยไปเลยแล้วเขาดึงกลับได้นะครับนี่เนี่ยโอ้โหโคตรเท่
ที่เจาะลงไปกับพื้นน่ะเหรอ นี่คืออะไร
อ่อยเหยื่อไว้
เหยื่อ เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ดีเขาเรียกว่าอ่อยเหยื่อ
ใช่
นะ
แต่ว่าเวลาแข่งเขาไม่ให้อ่อยอย่างนี้นะ
อ่อยเหยื่อ เวลาแข่งใครก็ให้อ่อยละอ่อยก็ขี้โกง
อืมเวลา เวลาแข่งไม่อ่อยได้ แต่อ่อยต้องอยู่ตัวเบ็ด ปั้นลูกกลมๆแล้วก็เพื่อแล้วก็ตวัดปุ๊บให้เหยื่อ
มาแล้วมาแล้ว
ให้เหยื่อมันตกลงล่าง
อยู่ดีจับเวลา
เวลา
มาแล้วโยนอ่อยเหยื่อลงไปที
เฮ้ยมาแล้ว
ตายเลย
เรื่องอะไรฮะ
เดี๋ยวอยู่ดีเริ่มจับเวลานะกุฏิอ่อยเหยื่อ
ตีไปแปดยี่สิบเอ็ด
แปดแปดยี่สิบเอ็ดอ่ะ
น้ำมันไหล
กี่นาทีได้กูตี
<laughs> อย่ากดดันอย่ากดดันอย่ากดดัน โอ้ยไวอ่ะดูดิจังหวะ
ต้อง
ดูเขาตกปลาปลาอะไรได้ปลาอะไร
สิบนาที
ปลาปุ้มปุ้ย ปลาปุ้มปุ้ยหรือว่าปลาใน
ปลาอะไรนะ
ปลาปุ้มปุ้ยหรือว่าปลาในเนี่ย
อ๋อปลา
กินเราจะปอก
อ้าว ทำไมอ่ะ
เราไม่เอา เราไม่เอาเราจะปอก
ปลานี้ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เพราะอะไร
เราทำกินไม่เป็นมันไม่ยาก
อ๋อปลาเนี่ยเหรอ ไหนเมื่อกี้นี่กี่นาทีนะลูก
สิบนาทีพอดี เมื่อกี้มันสามเอ็ด
แล้วถ้าได้ปลาปลาจีนอ่ะ
จะเอาไหมล่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่าก็นั่นแหละจะไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำปลาส้มเหรอ
เออปลาต้ม
อ้าว เอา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 ปลาอะไร ปลาอะไรปลาตัวเดิมมาเอา
คนละตัวสีทอง
นี่ปลาอะไร
ปลาใน อยู่ดีพลาด
น่าอยู่ถ่ายคลิปอยู่ในนี้
ปลาปุ้ยเนี่ยกินได้แต่ไม่กินมันคาว
อ๋อเหรอ
บางคนเขาไปทำกระป๋อย
ปลาเลือดไหลอ่ะ
นี่เราไม่เอาเราก็จะ
แม่
หืม
ปล่อย
A few moments later. One eternity later.
โอ้ยขาดด้วยเบ็ด
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม เหลือแต่ <laughs> ไม่เหลือเบ็ดแล้ว
มด มดกัด เก้าอี้เชียร์บอลโดนขโมยไปอีกแล้วเหรอ
ไปไหน เบ็ดลอย ติดกับต้นไม้
มากับอยู่ดีทำบาปไม่ขึ้น
วันนี้เอากี่ตัว เอากี่ตัววันนี้
ตกเล่นๆ
พี่หมอ
อันนี้คืออ่อนให้ใช่ไหม
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. That's the officer. Please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up.
กลิ่นหอมหอม
เนี่ยแมงวันเกาะ
มันไม่มีดวงแป๊บนึง
เฮ้ย
ไปซื้อปลาไมโครมาติด ก็แกล้งดึงขึ้นมา ไม่ปาล์มบอกว่ามานี้ได้กินฟรีไม่เสี่ยง
แต่ หันมามองพอดีอะ
น้ำปลา เอาปลายังไม่มี
เขาเขาไปเก็บปลาตายใช่ป่ะเดียวใช่ไหมคะ
ฝังอย่างเดียวทำลายอย่างเดียวครับ เป็นปลาตายรายวันไง
ต้องฝังอย่างเดียวใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงพี่
พวกพี่น้อยเหม็นมา ยังยังเหลือนี่แหม
ดูเหยื่อหน่อย
เยอะก็เหยาเฉย
โดนอีกแล้ว ว้ายเกี่ยวหางมันน่ะ ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไงที่บอก
อ๋อนี่เหรอปลาจีนเหรอไอ้นะปลา
ทำปลาต้ม หัวปลาทะเลเห็นไหมตรงลาซานเนี่ยเขาจะหัว
มันเกี่ยวหางได้ไงเนี่ย
มันลงหางปัด เอาหางปัดเหยื่อมันแตก
สามตัวละไม่เอา นินเหรอ โอ้ตัวใหญ่มาไซโลเลยอ่ะ
โอ้
เบ็ดหาย
งัดไว้เมื่อกี้เนี่ย โอ้เจอแล้วไม่ใช่
แดดเริ่มมา
เริ่มมา
แดดเริ่มมาไอปลาตัวที่ต้องการยังไม่มา
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา สี่โมงสิบห้า ตกได้สี่ตัวใช่ไหม สี่ตัวแต่ว่าไม่ใช่ปลาที่ต้องการก็เลยปล่อยไป
เนี่ยยี่สิบแน่ๆสงสัย สงสัย
มีปลาดึงแรง
โอ้ยน้ำเข้าฝั่ง ตัวเล็ก เขาเอาตัวใหญ่ตัวเล็กเขาไม่เอาหรอก
กลับแล้ว
แต่อย่างนั้น
ไม่ได้สักที อ๋ออันนี้ปิดไงเนี่ย เดี๋ยวหยิบ GoPro ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว ตกได้ถ่าย
เอาคุณที่บอกตรงได้นะ
ตีไปเลยครับ
เอา
อ่ะ
ปิดคลิปก่อน
ครับเอาไปคลิปปิดคลิป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง baansrikum ด้วยนะครับ วันนี้ได้กี่ตัวกุติ
สี่
ปล่อยหมดเลย
ได้สี่ตกได้สี่แต่ว่าปล่อยหมดเลย เพราะไม่ได้ปลานิล
ไม่ได้ปลาที่ต้องการ
โอเค
โอเคครับร้อยไลค์เดี๋ยวจะไปขายที่ตลาด เมื่อไหร่จะตกได้
กระแสน้ำยังเปลี่ยนใจปลากาลเวลายังเปลี่ยนใจคน